สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับกลับมาพบกับผมในรอบที่สองแล้วของวันนี้เจอกันค่อนข้างดึกหน่อยนะทุกคนรายการวันนี้จะนำเรื่องราวที่มันเป็นข่าวล่ำข่าวลือต่างๆเนี่ยมาพูดมาสรุปมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับก็มัดรวมหลายๆคนมาเลยทีเดียวในในคลิปรายการเดียวนะฮะเดี๋ยวขอเริ่มต้นกันที่ข่าวลือที่เกิดขึ้นในแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง วาเลนติโน Rossi ฮะพ่อหมอของเราเนี่ยโอ้โหทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ใจหายใจคว่ำตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วเพราะว่า ผลเลือดของ Rossi เนี่ยเป็นบวกนะทุกคนนั่นหมายความว่า Rossi เนี่ย โควิดยังไม่หาย ผลก็เลยออกมาตามนั้นก็เลยทำให้ Yamaha เนี่ยตัดสินใจติดต่อไปยังกาเลตเกอร์รอฟนะฮะซึ่งเป็นนักแข่งที่จะเอามาทดแทน Rossi คงจำหนุ่มอเมริกันรายนี้ได้ใช่ไหมฮะเขาก็เป็นคนที่เคยมาลงแทน Rossi ในช่วง เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ในสนามที่ผ่านมานั่นเองนะครับ Yamaha ก็ดึงตัวเกอร์รอฟมา standby รอไว้ก่อน แต่หลังจากสักพักหนึ่งผ่านไปนะครับพ่อหมอก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าก็ผลออกมาเป็นลบ คราวนี้ Rossi ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่บาเลนเซียไปรอไว้นะเพื่อที่จะ ตรวจในรอบที่สามมันจะมีการตรวจสามครั้งนะทุกคน ถ้าเกิดว่ารอบสุดท้ายเนี่ยผ่านก็คือโอเค Rossi ก็จะได้ลงใน MotoGP ในสนามบาเลนเซีย race ที่สอง ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะซ้อมแล้วนะฮะแล้วก็จะเหลือเวลาแค่อีกไม่กี่ชั่วโมงเอง ในขณะที่ทุกคนดูผมอยู่ในตอนนี้ผมเข้าใจว่าผลเลือดของพ่อหมอน่าจะออกแล้วล่ะ ผมเองก็ยังไม่ทราบพยายามจะสืบเสาะอยู่เหมือนกันตอนแรกก็อยากจะรอ ลุ้นผลซะก่อนก่อนที่จะมาทำรายการแต่กลัวว่ามันจะดึกเกินไปนะฮะ ไม่รู้ว่าเที่ยงคืนนี่จะทราบผลกันหรือยังก็เลยมาทำไว้ก่อนในตอนนี้ก็เลยสถานการณ์ของ Rossi เนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าผลจะออกมาเป็นบวกหรือลบ ถ้าออกมาเป็นบวกก็จบเลยนะฮะก็ต้องไปกักเนื้อกักตัวอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วก็น่าสงสารพ่อหมอนะ กักตัวไปสามอาทิตย์กว่านะครับโอ้โหสถานการณ์ต้องเรียกว่าอยู่บ้านหงอยเหงาอยู่คนเดียวไม่ได้ไปไหนเลย ดังนั้นในตอนนี้ก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์ Rossi ให้เยอะๆนะครับอย่าได้เป็นอะไรเลยเหลือแค่สองสนามสอง race เท่านั้นนะให้ Rossi ได้ลงแข่งจนครบเพื่อเป็นสีสันเถอะ เพราะว่านี่คือปีสุดท้ายของเขาในสีเสื้อทีมโรงงานแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะให้จดจำภาพของ Rossi ที่ไปรถพังในสนามที่ผ่านมานั่นคือ สนามสุดท้ายของของ Rossi ในในสีเสื้อโรงงานมันจะออกมาแบบนั้นมันไม่มันรู้สึกมันไม่แฟร์เท่าไหร่นะผมก็เอาใจลุ้นเชียร์ภาวนาเต็มที่นะครับขอให้ ผลออกมาเป็นลบแล้วกันเนาะ อาสำหรับข่าวลือต่อมาก็จะพูดถึง Aprilia นะครับทีมที่ค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ในส่วนของนักแข่งอีกคนหนึ่งที่เหลือนะครับอเล็กซ์ เอสปาการโรนักบิดหมายเลข สี่สิบเอ็ด แน่นอนว่ายืนหนึ่งรออยู่รออยู่แล้วนะฮะแต่เพื่อนร่วมทีมของเขาจะเป็นใคร หลังจากที่เราได้คุยได้วิเคราะห์ไปใน สองสาม วันก่อนมาคราวนี้ก็มีเขาเรียกว่าเป็นข่าวลือจากสื่อนอกออกมา แล้วก็เป็นการที่โดวิโซโซเนี่ยออกมาแถลงการออกมายืนยันถึง บทบาทหน้าที่ของเขานะครับว่าเส้นทางของเขาเขาจะไปลงเอยแบบไหน ซึ่งแน่นอนนะฮะโดวิไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับ MotoGP อีกแล้วในปีหน้า อาจจะกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ดังนั้นรายชื่อของโดวิโซโซเนี่ยที่จะไปเชื่อมโยงเอ่อเชื่อมโยงกับ Aprilia เนี่ยก็ตัดไปได้คนหนึ่งนะฮะ แล้วรายชื่อที่เหลือก็คือ คาร์ล คาสโรก็น่าสนใจ แต่รู้สึกว่าเหมือนข่าวลือจากทางฝั่งของเยอรมันเนี่ยจะออกมาบอกนะฮะว่า ทางคาสโรเนี่ย Yamaha ก็สนใจที่จะดึงตัวไปเป็น test rider เอาละสิ พอเป็นดึงตัวคาสโรออกไปมาเป็น test rider จริงๆเนี่ยก็แสดงว่าลอเรนโซก็คงจะต้องออกจาก Yamaha ไป ไปใช่ไหมฮะรายชื่อของลอเรนโซก็ยอมรับนะครับว่ามันก็ไปเชื่อมโยงกับ test rider ของ Aprilia อยู่ แต่จะไปถึงขั้นเป็นนักแข่งเลยหรือเปล่าผมว่าตรงนั้นก็คงจะยากอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่อาจจะเชื่อมโยงโยงในส่วนของนักขับทดสอบอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ที่มันน่าติดตามน่าลุ้นมากกว่านั้นก็คือเป็น นักบิดที่กำลังมาแรงใน โมโต ทู ตอนนี้นะครับนั่นก็คือมาโก้ เบเชคคี่ นักบิดจากทีม Sky vr สี่สิบหก คนที่เป็น teammate ของลูก้ามารินีนะฮะหมายเลขเจ็ดสิบสองซึ่งเป็นคนที่คว้าแชมป์ ล่าสุดนะฮะในบาเลนเซีย race แรกที่สัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละคนนั้นนะฮะ เบเชกี้แน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยก็เพิ่งจะ ต่อสัญญากับทาง vr สี่สิบหก ไป ดังนั้นการที่ Aprilia ถ้าสนใจจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องได้ไปคุยไปเจรจา ค่าตาม basic ก็คืออาจจะต้องได้จ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับต้นสังกัดอย่าง Sky vr สี่สิบหก อ่าประมาณนั้นนะครับตาม basic แต่ผมผมก็ไม่รู้ แต่รายชื่อที่เชื่อมโยงมามันมันก็น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเบเชกี้ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วนะขึ้นมาอยู่ใน โมโต ทู ในปีที่สอง แล้วตอนนี้คะแนนของเขาก็ตามหลังผู้นำอยู่เนี่ย ประมาณยี่สิบกว่าแต้ม กับอีกสอง race เนี่ยยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกซะด้วยซ้ำละเอาจริงๆนะ ดังนั้นอายุแค่ยี่สิบสองปีในวันนี้ มันก็น่าสนใจนะครับกับการที่ Aprilia จะสนใจเพราะว่านี่ก็คือเป็น นักแข่งอิตาลี นะฮะนักแข่งอิตาลีแล้วก็อายุยังน้อย ในเรื่องของค่าตัวเรื่องของค่าเหนื่อยอะไรยังไงก็แล้วแต่ผม เข้าใจว่าเอาไปเทียบกับนักแข่ง MotoGP หรือคนอื่นๆเนี่ยน่าจะน่าจะยังเทียบกันไม่ได้นะฮะ ถือว่าการลงทุนครั้งนี้ก็อาจจะไม่สูงหมายถึงว่าถ้าเป็นค่าเหนื่อยค่าตัว แต่จะเป็นค่าฉีกสัญญาที่จะต้องจ่ายให้กับ Sky vr สี่สิบหก นี่แหละสิ อันนี้ไม่แน่ใจในตัวเลขเหมือนกันนะครับว่ามันจะออกมามากมาน้อยสักเท่าไหร่ นะทุกคน ขอถามหน่อยนะว่าเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าสมมุติว่า ทาง Aprilia เนี่ยจะไปดันเบเชคกี้ขึ้นมา ทุกคนว่าจะออกมาแบบไหนยังไงกันบ้าง แน่นอนนะครับว่าเบเชคกี้ก็เป็นหนึ่งในเด็กสร้าง Sky vr สี่สิบหก ที่ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็โดดเด่น อย่างในปีนี้ก็อีกคนที่ขึ้นมาอาปีน่าขออภัย ปีหน้าก็คือลูก้ามารินีขึ้นมาแล้วไงฮะเพื่อนร่วมทีม ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นว่าโอ้โหนะก็ไม่ธรรมดานะครับสกาย vr สี่สิบหก ในในปีนี้ก็ผลักดันเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าสู่ MotoGP ได้ถึงสองคนถ้าสมมติว่าเบเชกี้ บรรลุข้อตกลงได้จริงๆ นะฮะ ดังนั้นมันก็อยู่ที่ Aprilia นะครับว่าในตอนนี้ รายชื่อเนี่ยมันมีใครบ้างอาถ้าถ้าเราตัดเบเชกี้ออกไปนะฮะ มันก็จะมีทั้งแบรดลีย์สมิธ ที่เป็นนักขับที่มามาแทนเอียโนเน่แบบเฉพาะการนะฮะมาแบบชั่วคราวเนี่ย อันนี้ทางทางทีมจะดันขึ้นเป็นตัวจริงแบบยาวๆหรือเปล่า แต่ทางทีมก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับยังยังยังไม่มีข่าวลืออะไรออกมาเลยกลายเป็นว่ามันเป็นคนนอกด้วยซ้ำที่มีข่าวลือ เหมือนเขาจะไม่ได้ดัน เด็กในสังกัดของเขานะฮะ แบรดลีย์สมิธก็ก็ไม่แต่เหมือนจะไปไปพูดถึงโลเรนโซ ซาวาโดรีในส่วนของ การเป็น test rider มากกว่า นะฮะดังนั้นในวันนี้คาร์ล คาสโตรก็ ถูกเชื่อมโยงมาที่ Yamaha ซึ่งค่อนข้างจะ ใกล้เคียงความเป็นจริงกว่าโดวิโซโซในตอนแรกนะครับที่โดวิโซโซมีข่าวเนี่ย แต่แน่นอนว่าทั้งโดวิโซโซเนี่ยไม่ต้องหวังนะครับไม่มีลุ้นแล้วว่าจะไปไหนก็ตามเพราะว่าเขาวางมือไปแล้วในปีหน้าใน MotoGP นะ เอาก็ถ้าได้เบเจกี้มาจริงๆก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นหนึ่งในนักแข่งดาวรุ่งที่อายุยังไม่เยอะ ถ้า Aprilia จะมองในส่วนของ ระยะเวลาที่มันอาจจะยังเนิ่นนานอยู่เนี่ยเอามาปั้นเอามาสร้างไว้ จะว่าไปแล้วอเล็กเอสปาการโรเนี่ยก็อยู่ใน Aprilia ก็ ถือว่าสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับอายุอานามตอนนี้ก็สามสิบแล้ว ดังนั้นการที่มีดาวรุ่งมายืนมายืนคู่ไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับทีมนะผมความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าอย่างนั้น แล้วก็เป็นคนอิตาลีด้วยนะครับ ก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะคือคนบ้านเดียวกันคงจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะปรับจะจูนกัน ได้ง่ายหรือเปล่าเออในส่วนนั้นนะครับอ้าวก็จะเป็น ข่าวลือที่เป็นจริงหรือเปล่าผมก็ว่าไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนนะฮะแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า Aprilia ก็มีเวลาอยู่อีกไม่นาน จะต้องแจ้งรายชื่อ line up นักแข่งแล้วเราไม่งั้นก็จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันไม่ทัน ผมเข้าใจว่าหลังจากเสร็จสิ้นในฤดูกาลนี้ซึ่งเหลืออีกสองสนามสนามปิดท้ายก็ประมาณวันที่ยี่สิบสองที่จะมาถึงเนี่ย อีกสองสัปดาห์กว่าๆเห็นไหม ดังนั้นพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมัน มันก็คงจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะนะฮะเพื่อที่จะได้ ลงโปรแกรมการทดสอบการเทสรถต่อไปถ้าเกิดว่าได้นักแข่ง ที่เป็นคนนอกมานะฮะทุกคน แต่ถ้าเขายันจะเอาเด็กเด็กเก่าเด็กคนเดิมเนี่ยอย่างแบรดลีย์สมิธหรือจะเป็นลอยโซซาวาโดริอันนี้ก็ อาจจะไม่ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรมากมายแต่ถ้าจะเป็น มาโก้ เบเชคคี่จริงๆเนี่ยแน่นอนแล้วว่าผมขอเดาว่าไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์เผลอๆไม่ถึงนะฮะ น่าจะมีความคืบหน้าที่ชัดเจนว่าโอเคเอาแน่หรือไม่เอายังไงก็แล้วแต่ในส่วนนั้นนะครับทุกคนโอเคนะครับก็เจอกันในพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นรอบซ้อมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับใน MotoGP ก็ไปรับชมได้ทาง Fox Sport เอช ดี สอง น่าจะเจอ Fox สองแหละเพราะว่าในสัปดาห์นี้มี มีการแข่งขัน Formula วันนะครับ Formula วันก็จะไปยึดช่อง Fox หนึ่งแทน ผลการซ้อมพรุ่งนี้จะออกมาเป็นอย่างไรรวมทั้งรอบที่สองเนี่ยก็เวลาใครที่หลงลืมก็ไปเช็คเวลาได้ในหน้าชุมชนนะฮะตารางเวลาผมเอาลงไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันถ่ายทอดยังไงกี่โมงรุ่นไหนยังไงกันบ้างนะทุกคนอ่ะพรุ่งนี้ว่ากันต่อในส่วนของการซ้อมลาไปก่อนหลับฝันดีสวัสดีครับ